สวัสดีจ้าพี่น้อง กินเกี๊ยวทอดจ้ะ แล้วก็ เขาเอิ้นถืกบ่รู้เกี๊ยวทอดหั่นล่ะ เขาเอิ้นเกี๊ยวทอดเด้อ ผู้ใดเอิ้นจั่งใดก็บ่จัก <laughs> เนี่ย เกี๊ยวกรอบ แซ่บๆ หอมดีพี่น้อง เฮ้ย แบบถั่ว แบบถั่ว เจ้าประจำจ้ะ เจ้าเขาเอิ้นแต่เกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดนะ จะเอิ้นถืกบ่บุ <laughs> กินมาจนป่านนี้แล้ว คัก หอม อุ้ย พี่น้อง ยั่วๆ จ้า คำใหญ่ๆ เลย ทอด ลำ แซ่บพี่น้อง ชอบ เหมือนคนมักกินผักหลายๆ ผักแพว อยู่เฮือนข่อยหลายๆ พี่น้อง อันเนี้ย ปลูกไว้หลายอ่ะ อัน ใส่ป่นกบ ผักแพวอาจจะสิแซ่บ ซั่วไก่ เหี่ยไปเลยละ ผักตก สะอึกเลยพี่น้อง เผ็ด เหมือนพริกทอดเมื่อกี้เนี่ย ดอกเมื่อกี้ <laughs> แซ่บ แต่ต้องมีเครื่องเคียงผักหลายๆ สิแซ่บ หอมๆ อันนี้โหระพาเด้อ เข้ากัน คักพี่น้อง ไปจัดเบิ่งเด้อ แต่เจ้าของเอิ้นชื่อถืกบ่รู้น่ะ ถั่วลอยอ่องลองเลย หอมๆ ยั่วๆ จ้า แซ่บพี่น้อง เด็กน้อยเปิดเทอมแล้ว เฮือนติดโรงเรียนจ้ะ มื้ออื่นก็สิได้ขึ้นกรุงเทพฯ พี่น้อง คัก แล้วแลงคักๆ ข่อย หมดของข่อย แมงวันก็ได้ แขกบ่รับเชิญ แขกไม่ได้รับเชิญเข้ามากวนอีกแล้ว เบิดนี่ 50 จะบ่แพง เขาขายเป็นชุดในตลาด ไปซื้อตลาดเจ้าประจำ ตลาดสดคำตากล้าพุ้นล่ะจ้ะ ไปส่งปลาร้ามา มาขายช่วงเช้า ช่วงสายๆ หั่นล่ะจ้ะ อื้อหือ หอม น้ำจิ้มเพิ่นหอม หอมถั่วลิสง โอ้ย แมงวันเอ้ย กินซะเนาะ แซ่บ <laughs> แซ่บคือเก่า แต่ถ้าบ่มีผักก็บ่แซ่บนะ มันก็แซ่บอยู่ แต่แซ่บอีกแบบ ถ้ามีผักมันสิเป็นแบบคือเฮาเมี่ยงนะ กินเมี่ยงพร้อมพี่น้อง คัก แมงวันก็กวน โอ้ยเนาะ โมมซะเนาะเนาะ <laughs> อย่ากวน อย่ากวน คำสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ แมงวันมากวนเว้ย พุ้นน่ะ มั่วหน้าด่างขนาด จวดๆ ค่ะ เอ้า ตัวนี้แหม แซ่บ <laughs> ส่ำนี้จ้า